โอ้ย โอ้ย ยินดีต้อนรับนะวันนี้เราอยู่กันในเกม ice scream ภาคที่ 5 นะ มาแล้วฮะ
ที่จะมาส่งตัวอย่าง
ไม่เจอเราเหรอมาดิมาดิ
เมืองมอญแบบอย่างที่อะไร
มันแบบ ไม่เปลี่ยน music เลยอ่ะ มันไม่มี เปลี่ยนแบบดนตรีเลยอ่ะ อยากให้เปลี่ยนดนตรีอ่ะ
ร้าน
แต่ดนตรีนี้ผมก็ชอบนะมันแบบเพลงมันยุค 80 ดิผมชอบมากเลย เอ๊ะมีการอ้อมนะลอด เดี๋ยวผมมา อยู่ในเครื่องยนต์อันนี้นะ ผมกลับมาในเครื่องยนต์อันนี้นะ นี่คือ ที่จุดเกิดนะครับเป็น เหมือนจะเป็นโรงเครื่องยนต์อะไรสักอย่างนะ นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้ มารับมารับ มันอ้อมมาทางนี้เลยอ่ะ
เขตเหลือเข้าวัด
โอ้โห นั่นได้สองตาแล้วนะ
ประเภทที่ไป
โอ้โห โอ้ตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน
Freezing cold.
อู้จ้าอู้จ้า
ผ้าไหมผ้าแพรผ้า
ตู้เย็นเปิดนะแน่ ผมไปดูเขาเล่นมาไปดูเขาเล่นมา ผมอาจจะเล่นไม่ผ่านนะเพราะว่าผมลืมวิธีเล่นไปแล้ว
จะมีแหวนมีทองมีกำไลมือกำไลแขนกำไลคอมีต้มหูเพชร นี่คือเพชร แต่ถ้าวัดมังกรเขามันแต่งตัว
โอ้
นะ ไม่ได้นุ่ง
โหเนี่ยอะไรเนี่ย
ตั้งมอง
อะไรเนี่ย กินเหรอ กินได้ อะไรอ่ะ
ขึ้นมา เนี่ย
แค่ผมก็ กดนั่งลงแล้วมันกดไม่ได้
ส่งวัดในวิหาร
โอเค
นี่ไอ้
อันนี้ตู้อะไร
ก่อนที่เปลี่ยน
โอ้โหเอ้ย เปิดได้เหรอตู้นี้เปิดได้
เปลี่ยนแปลง
เปิดได้
ปี1548
อ๋อ
พฤติกรรมในการที่คน
ช่างเหอะไม่รู้ว่าต้องทำอะไร
ก็เข้าใจที่คือตัวอย่างต้น แล้วเราเชื่อว่าการนุ่งห่มการเป็นอยู่ มีความ
ผมว่าผมน่าจะล่อล็อตมานะ ด้วยการมินิล็อตให้มินิล็อตช็อต
ก็เป็นเรื่องที่สมัยก่อน แต่งตัวแข่งคนกัน ไอ้ที่มาคนนุ่งขาวห่มขาวคงจะเป็นลูกคน แต่ลูก ลูกของเป๊ะ นั่นลูก พ่อแม่ตายแล้วก็ไม่ได้ แต่พอโทษ คนฮินดูเวลาพ่อแม่ตายก็นุ่งขาวขาวโพลงไป หรือผู้หญิงที่เป็นม่ายก็นุ่งขาวตลอดชีวิต
ทำไมรถจะไม่มาล่ะ
แต่ถ้าพวกที่เป็นเศรษฐีมาทีเขาไม่นุ่งเขาถือว่าโอ้ยเป็นเรื่องเป็นคนตายก็เขาไม่ทำ
หรือว่าแผนอาจจะไม่ได้ผล
เรียก
มาไหม
นี่เลยว่า
รถมาไหม
เรื่องระหว่างพวก
ไม่มา
เหตุผลที่
ทำไมรถมันถึงไม่มา
มันก็ ที่ก็
เฮ้ย ผมชอบอ่ะผมชอบชุดไอมินิรถตัวนี้ใส่เหมือนมินเนี่ยนเลย ชุดมินเนี่ยนเลย Easter egg ป่ะ น่าจะเป็น Easter egg นะ
ก็เป็นสาวมงคลที่
ทุกคนน่าจะเป็น Easter egg นั่นแหละเพราะว่า ชุดมันเหมือนมินเนี่ยนมากเลย
พระเจ้า
โอ้เพลงเปลี่ยนนะ
ก็อย่าง
ทำไมรถมันไม่มาสักที
แต่เวลาแผ่เมตตาว่า ก็วางแผน
คือสรุปรถจะมาได้ไหม
ที่จะเป็นเศรษฐี เมื่อที่จะเป็นอุบาสกที่อุปถัมภ์
เอ้า มันนี้รถตัวนั้นหายไปไหนแล้ว
แล้วก็ คิดว่า
ไง รถโอ้โห ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียง ฮืดนะฮะคิดดูเสียงอะไรสวัสดีมินิรถ มาเลยรถมาเลย มาวิ่งหนีด้วยกันนะ เปิดก็ช้านะ AI มันบั๊กหรือเปล่า เข้าห้องโทรเลยฮะ เข้าห้องโทรเลย อะไรนะ
ก็อยู่ก็ ที่ สุดท้ายก็ เทวดา ก็ รู้สึก เสียใจมาก พวกโยมที่ไปเชื่อพุทธเจ้าเทวดาว่า เข้าไป
เจ๊ นี่ฮะ
Sure, we'll get out of
ตอนนี้เราได้มารับผลเล่นเป็นเจนะฮะ ก็ห้องโทรเพื่อโทรหาเจเพื่อที่จะไปเล่นเป็นเจ แล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้านะฮะภาค3ภาค4นะเดี๋ยวพร้อม ภาค5ก็ยังอยู่แล้วเนี่ย ปืนนี้ อยู่บ่อยนะเราปืนไฟฟ้าอันนี้ รับอยู่ปะ
เขา
ไม่ลงมาเหรอ นี่ล่อมันมา โอ้
ลูกเป็นผู้เชื่อ
นี่มันแมปภาคสี่ หัวเจอยู่มันเป็นเนื้อเรื่องต่อนะ มันคือเนื้อเรื่องต่อ ของภาค สี่ ออกมาข้างนอกเลยเหรอ เมื่อกี้มันเห็นเปิดประตูออกมาจากข้างนอกนะฮะ
นะเสียงในเรามาไม่
มาแล้วมาแล้ว
เรา เป็น ไม่ เรา ไม่ใช่ใครไม่บอกเรา จริงๆ
สะดุ้งครับเมื่อกี้ คนที่สะดุ้งจัง เราพร้อมนะเข้าห้องโทรได้ปะ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม ไม่น่าจะเข้าได้ ไม่น่าจะเข้าได้แล้วฮะมัน
แสดง
ผมไปเล่นเป็นไม้ดีกว่า
ที่
Mike,
ไม่มั่นคงในศาสนา
no, it's my turn.
ไม่มั่นใจในศาสนาทุกศาสนา
No, I've got it. I got it this time.
ไม่ลังเลสงสัยในศาสนา
เฮ้ยจิ๊กเดี๋ยวนะ
มาก็จะนับถือเชื่อมั่นในเรื่องไม่ถือสาไม่ถือนับถือ ไม่ถือสิ่งที่ผิดไม่ลูบคลำเชื่อมั่นในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่เชื่อเครื่องรางของขลังไม่ไหว้เครื่องรางของขลัง ไม่บูชา ไม่เคยไหว้พระเจ้า ไม่ไหว้พระศิวะไม่ไหว้เจ้าแม่กาลีไม่ไหว้ใครทั้งหมดไม่ไหว้หมดเลย จะเป็นกินนี่เจ้าแม่กาลีพระศิวะพระนารายณ์พระนรอดอะไรไม่ไหว้ฤาษีชีไพร เพราะถือ ว่า นั่นคือเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา เป็นผู้คิดผิดอยู่ไม่เข้าใจพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเข้าถึงมาที่เกิดที่พระนาคพระสีจากกรุณาคุณ แก่ใจ เข้าไปไกลพระพุทธศาสนา เป็นไปที่ไม่รู้
อ่ะฮะเพลงมันภาคสี่เลยผมชอบเพลงนี้มากเลย
ฉะนั้นเราพระเจ้าเป็นผู้ไม่งมงายไม่เชื่อ
ชอบมากนะฮะเพลงเนี้ย
อย่างไหลหลง
ชอบจริงๆฮะ
อย่างหลงของข้องมีอย่างงมงายไม่
คนเดียวที่ชอบเพลงของภาคสี่ที่สุดนะฮะ
เราเชื่อมั่น
เพลงอันนั้นอะโอ้
ไม่ใช่ทุกคน
ผมไม่ชอบนะ
แต่เรื่องการจะไปนับถือสิ่งนั้น ถือสิ่งเชื่อถือได้ไปนับถือที่เกินไป ก็ยังไม่ได้พูด ในบ้านเศรษฐีจึงได้ยินนางมีอายุ
ต้องรอมินิรถมา
ลูกสาวอยู่บ้านไม่มีลูกชีวะที่แม่กำลังพระเจ้า
ในตู้ไม่มีอะไร
เศรษฐีลูกจะมอง จะมา บ้านนางกาสี ก็ไปประจำบ้านนางวิสาขา ไม่เคยเป็นเศรษฐีทำบุญ
เนี่ยผมไม่ชอบนะเพลงนะ ไม่ชอบเลย ได้จังหวะรอบมินิรถนะ
และไม่ยัง ที่ ทุกคนเห็นหน้าหมดเห็นได้เรื่อง โสดาบันสกิทาคา
ช้าจังเว้ยเฮ้ย
ก็เห็นว่ารูปไม่ จะทุกข์ทุกข์
มา
เขียนโดยไม่เที่ยงเขียนเป็นทุกข์เขียนโดยแล้วรูปเป็น กลัว ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์อะไรปรุงแต่ง เพราะนั้นความจริงก็คือ
มาไหมรถ
ทุกคนเป็น ต้นสัจธรรม
มาปะ
ลูกนางนานามิคตาฤาษีจึงได้
ไม่มาว่ะ
สังคม
ต้องให้มันช็อตเราเต็มๆนะ
เอาอะไรมาใส่ แต่ที่จริง ไอ้สิ่งนี้ไม่ใช่การ นั้น
ขังมันไว้ในตู้เลยไหม
ก็เห็นมหาไตรอิติโส ใจมี ให้สวดมนต์ให้ท่องเลย นะโมโส โนเกตาโยมา โอโส
ขังมันในตู้
ทำไป แล้ว
มาแล้วฮะรถ ได้เสียง นะฮะ เราเล่นเป็นไม้ ภาค1 2 3นะเล่นเป็นเจทั้งหมดเลยฮะ ต่อไปเราจะได้เล่นเป็นไม้แต่บ้าง ผมชอบมากเลยฮะเพลงนี้มันเหมือนภาคหนึ่งค่ะ ไอ้มินิรับที่ไหนมันแจ้งสัญญาณเตือนไหม มินิรับตรงไหนมันแจ้งสัญญาณเตือน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะ